รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประกาศเป้าหมายการทำงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับหน่วยงานในองค์กรที่เกี่ยวข้อง เน้นการบูรณาการกับทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเชิงปริมาณเข้าสู่โหมดของคุณภาพ ปักหมุดให้ประเทศไทยเป็น High Season on Year Round Tourism Destination คือเที่ยวได้ทั้งปี หรือเที่ยวได้ทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วัน โดยจะใช้ Soft Power สร้างภาพลักษณ์เมืองไทย เน้นความปลอดภัย พร้อมขับเคลื่อนด้านการกีฬา มุ่งสู่เป้าหมายรายได้ที่ สามจุดห้า ล้านล้านบาท
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่จะต้องเพิ่มเส้นทางใหม่ๆ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวแล้วอยู่นานขึ้น รวมทั้งต้องมีการเน้นในเมืองรอง และที่สำคัญที่สุดค่ะก็เรื่องความปลอดภัย ซึ่งต้องบูรณาการ คือทำให้นักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่นในส่วนกีฬาค่ะ อย่างที่เรียนก็จะเน้นทั้งในส่วนของกีฬาที่เป็นเยาวชน แล้วก็กีฬาอาชีพด้วยค่ะ แล้วก็ในการที่จะเน้นเอาอีเวนต์ต่างๆ เข้ามาในเมืองไทยมากยิ่งขึ้น ให้ทุกๆวันเนี่ยเป็นวันของการที่มาเที่ยวเมืองไทยได้ค่ะ